มใส่กนนะ เดี๋ยวมาเต้นเดี๋ยวมาเต้นยกแข้งยกขาไม่ได้นะบุงา บอกไว้ก่อนนะ ได้เห็นคลิปตลกเขาลงไหม สาวเต้นบัลเล่นะคะ สาวเต้นบัลเล่ก็ออกมาเต้นคลิปตลกนะคลิปตลกอันนี้พูดเรื่องคลิปตลกนะ <laughs> บ่ใส่ละบ่ใส่ค่ะเมื่อนี้ สวยสวยค่ะน้องสำอาง คลิปตลกนะเขาเต้นบัลเล่ใช่ไหมเขาก็ออกมาเต้นใหญ่เลยนะผู้หญิงนะ ออกมาเต้นใหญ่เลยฉีกแข้งฉีกขายกแข้งยกขากระโปรงสั้นๆนะคะ ทุกคน เต้นไปเต้นมาคนอยู่หน้าเวทีก็กรี๊ดกรี๊ดกันนะคะ เขาก็ตื่นเต้นกรี๊ดกรี๊ดกันนะคะ นักแสดงก็แสดงไปใหญ่เลยที่ไหนได้ลืมใส่กางเกงใน <laughs> เขาคิดเพราะว่าลืมใส่กางเกงในนะคะ <laughs> สวยมาก <laughs> หัวเราะน้ำตาไหล <laughs> นึกว่าเขากรี๊ดว่าทำการแสดงดี แต่ไม่ใช่นะคะ ทุกคนเขาลืมใส่กกน สวัสดีนะคะ11ดวงตา สวยมากเลยค่ะ ใช่ น้องสมางสวย จะมาให้ดูทุกวันนะเนี่ย พี่ก็ชอบนะ พี่ว่าสีก็สวย วันนั้นที่ไปที่ออกไปข้างนอกเนาะ ก็จะมีสีชมพูแล้วก็มีสีแบบ สีสดเลยนะ สีบานเย็นแบบสดเลยนะอันนี้ชมพูอ่อนๆนะ อันนี้ชมพูอ่อนๆลืมใส่กอกอ <laughs> ใช่ใช่ ลืมใส่กอกอ นักแสดงก็แสดงใหญ่เลยนึกว่าตัวเองแสดงดี ที่ไหนได้ก็กรี๊ดลืมใส่กอกอ ชอบทุกสี สีขาวก็สวยเขาใส่สงสัยก็ใส่ปุ๋ยเนาะใส่ปุ๋ยเร่งดอกเร่งอะไรอย่างเงี้ย สวยมากแบบว่า เป็นพุ่มเป็นพุ่มนะเขาตัดแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วก็ดูอู้สวย แต่ไม่ได้ถ่ายนะวันนั้นรีบเนาะ ไปอยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลราชวิถีอ่ะอยู่ข้างๆอ่ะข้างๆตึกอ่ะ มีสีขาวมีสามสีสามหรือสี่สีนี่แหละ เรามองไปโอ้โหสวย สวยมากเลยค่ะ ไม่ได้คิดว่าจะสวยขนาดนี้ใช่น้องตะบางสวย ไลค์10ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่บุญน้ำดอกไม้สีชมพูสวยมากใช่ นี่จะสีชมพูออกคล้ายๆออกจะออกบานเย็นหน่อยนะคะแต่ว่าเป็นสีชมพู ทางนี้เขาก็จะเริ่มแห้งแล้วนะคะนี่ เปลี่ยนสีแล้วเริ่มแห้ง สวัสดี12ดวงตานะคะ เมื่อกี้หนูนอนหลับไปหน่อยก็เลยไม่ได้ทีม พี่หน้าล่ะ พี่ก็บอกพี่ก็ว่าสำอางไปไหนเนาะสงสัยแอบหลับ แอบหลับในห้องแน่เลย คุณสำอางจากพี่บุญนำนะคะ น้องสำอางก็เป็นเด็กน้อยนะคะ พี่บุญนำเด็กน้อย เด็กน้อย13ขวบมาคุยตั้งแต่ตี 5เป็นเพื่อนคุยตั้งแต่ตี 5แล้ว พอวีมีเพื่อนคุยเขาก็ไม่มาคุยเขาก็ไปงีบนะคะ พอเราไม่มีเพื่อนคุยเขาก็มาคุยเป็นเพื่อน นี่ สวยเนาะขอบคุณ11ดวงตานะคะ ที่มาจอดรถให้นะคะไส้กรอกคืออะไร ไส้กรอก <laughs> ไส้กรอกคืออะไร ไส้กรอกคืออาหารประเภทหนึ่ง ไส้กรอกคืออาหารประเภทหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้วิวสวยนะ ตัดไปมุมนู้นรถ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  <laughs> นี่ จะเป็นประมาณนี้โอ้ ลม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 เอาวิวสวยๆลมมาลมมาลมมาโอ้โหดอกไม้ไหวๆ สวยมากค่ะบุงาก็แอบแอบ บุงากำลังแต่งตัวนะคะ ตอนนี้บุงากำลังแต่งตัว กำลังจะทำเตรียมการแสดง กำลังจะทำการแสดง สวยมากเนาะ ถ่ายใกล้ๆเนาะจะได้สวยๆ เล่นไปจนกว่าจะหมดเวลา <laughs> เล่นไปจนก